สิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยคุณจะมองสรุปเหมารวมไปได้ไงว่าไม่เหมาะกับประเทศไทย ถ้าคุณคิดว่าได้คุณก็จะได้ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้นั่นคือไม่ได้ ตอนนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตอนนี้เป็นกีฬาเบสบอลซึ่งนะฮะเด็กๆไทยเราได้เรียนรู้กันแล้วก็ได้ฝึกกันและได้สามารถจะเป็นทีมชาติด้วย มีคนบอกว่ากีฬานี้ไม่เหมาะกับคนไทยหรอกผมอยากจะบอกว่าคุณ กำลังดูถูกคนไทยด้วยกันอยู่หรือเปล่า นั่นหมายถึงอะไรครับ สมัยก่อนครับ กินปลาดิบนะครับตอนที่ผมมาเมืองไทยใหม่ๆปลาดิบไม่เหมาะกับไทยเดี๋ยวนี้มีแต่คนกินปลาดิบครับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยคุณจะมองสรุปเหมารวมไปได้ไงว่าไม่เหมาะกับประเทศไทย ผมเชื่อคนไทยผมเชื่อว่าคนไทยเก่ง อะไรก็ทำได้ยืดหยุ่นได้ไดโนเสาร์ทำไมสูญพันธุ์เพราะเขาแข็งแกร่งแต่ว่าเขายืดหยุ่นไม่เป็นมนุษย์ถามว่ามีพลังแข็งแกร่งในการสู้รบกับไดโนเสาร์ไหมเราอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่เรามีพลังยืดหยุ่นได้ ทุกอย่างเหมาะสมกับเราได้ครับผมเชื่ออย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ทุกอย่างเราเป็นมนุษย์เหมือนกันมีมือเหมือนกัน เป็นไปได้หมดครับ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้แต่ถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้คุณไม่ลงมือทำก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างคือถูกหรือผิด คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็คือถูกเหมือนกัน คุณคิดว่าเป็นไปได้ก็คือถูกเหมือนกันแต่ถ้าคนที่คิดว่าเป็นไปได้เขาจะลงมือทำเมื่อลงมือทำจะได้ผลลัพธ์มากกว่าเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนนี้ เขาคิดว่าเขาเป็นไปได้ และเขาในกลุ่มในนี้ เป็นทีมชาติไทย ไปแข่งระดับประเทศ ไปแข่งระดับโลกครับเขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นไปได้เขาก็เลยฝึกเยอะพยายามเยอะและเขาก็ ไปกันจริงๆครับ นี่คือทั้งหมดนี้เป็นคนไทยมาจากหลายๆจังหวัดนะวันนี้มีการฝึกซ้อมกันมาฝึกกันพร้อมๆกันในทางกลับกันนะฮะ มันจะมีกลุ่มญี่ปุ่นบางคนที่คิดว่าอาหารไทยไม่น่าจะไปโด่งดังในประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีคนญี่ปุ่นบางคนที่บอกว่าอาหารไทยต้องไปโด่งดังในประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เมื่อคนคิดครับเขาก็ลงมือเอาอาหารไทยไปเปิดร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่นครับ ขายแพงด้วยนะจานละห้าร้อยบาทเป็นครับโด่งดังเดี๋ยวนี้ในประเทศญี่ปุ่นมีร้านอาหารไทยเป็นพันพันล้านเลยนะ คนที่คิดว่าไม่ได้ก็คือเขาก็ไม่ผิดเขาก็ไม่ลงมือทำ อีกอันนึงครับผมยกตัวอย่างเลยเห็นชัดๆเลยสมัยก่อนครับที่แอฟริกาครับ เขาบอกว่าไงครับ มีคนอยู่สองคนบอกว่า ตอนนี้แอฟริกาไม่มีคนใส่รองเท้าในสมัยก่อน คุณรีบไปขายเลยคุณจะได้ขายรองเท้าได้ไอ้คนแรกพนักงานขายคนแรกบอกว่าไง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนแอฟริกาจะใส่รองเท้าเพราะไม่มีใครใส่เลยไอ้คนนี้ก็เลยไม่ไปขายครับ แต่คนที่สองบอกว่า นี่คือโอกาสในการขายรองเท้าเพราะไม่มีใครใส่รองเท้าเลย เป็นไงครับเขาก็เลยไปเซลล์ขายรองเท้าให้กับชาวแอฟริกา ปรากฏว่าชาวแอฟริกาอยากใส่รองเท้าทำให้ขายได้ ปัจจุบันนี้ขาย ที่ประเทศอเมริกา <laughs> ที่แอฟริกาในทวีปแอฟริกามีคนใส่รองเท้ากันเยอะแยะมากมายครับ นี่คือโอกาส คุณให้โอกาสกับตัวเอง หรือไม่ให้โอกาสกับตัวเองอยู่ที่ตัวเราเองครับ วันนี้ผมอยากจะบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าได้ คุณก็จะได้ ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้ นั่นคือไม่ได้ วันนี้ผมอยากจะแนะนำเรื่องนี้ครับ จงบอกตัวเองก่อนครับว่า ฉันทำได้เสมอครับ ทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิม ทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่ คุณจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ